สวัสดีครับเช้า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 นะครับ FC เรามา ดูฝั่งนี้ทางเพชรบูรณ์นะครับทางนี้ทางเพชรบูรณ์ นะครับ ก็ เป็นที่ชมวิวก็ว่าได้นะครับ ขึ้นมาก็ประมาณ111โค้งดูครับดูเสื้อปลิวนะครับ ตอนเช้า หนาวมาก ไม่ใช่มากครับ หนาว 16 องศา นะครับ นี่ แต่ถ้าเรามา ทางนี้นะครับทางนครไทยพิษณุโลกนะครับ ก็จะ เป็น อุทยานภูหินร่องกล้า นะครับ ก็จะเป็น ทางฝั่งนี้ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์มากครับเห็นไหม เมื่อเช้าตอนเช้าๆก็มีหมอกนะครับมีหมอกหน่อยนึงครับ แต่พอ ตอน6 โมงก็ มีลมนะครับ มีลมทำให้หมอกหายไป นะครับ ถือว่า ใช้ได้ครับบ้านหลังเล็กๆนะครับ วันนี้ผมพักอยู่ตรงโน้นนะครับรีบๆพักอยู่ ห้องพักช่วงนี้ก็ไม่แพงนะครับ ห้องละ700นะครับ ไม่ถึงพันนะครับ น่าเที่ยวครับน่าเที่ยว เดี๋ยวมาชมบรรยากาศนะครับ ผมจะ พาเดินชมบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ นะครับโอ้โหเห็นไหมครับ FC วันนี้ 25 มีนานะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 16 องศาเซลเซียสนะครับ เสียงลม ลมพัดนะครับ ในช่องเขา ลมพัดมาหนาวเย็น เย็นมาก นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินดูนะครับดู บรรยากาศ ภูวิวหมอกทับเบิกห้องพักนะครับ มีกางเต็นท์ด้วยเห็นไหมครับ FC ถือว่าโอเคนะครับ มี รีสอร์ทนะครับ ร้านอาหารนะครับ ภูวิวหมอก นะ ถือว่า สวยใช้ได้อยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ยังไม่มี บ้านพักขึ้นมานะครับทำให้เราได้มองเห็น วิวของภูทับเบิก นะครับวิวของภูทับเบิก นี่เลย ถือว่าสุดยอดนะครับผม นี่ครับภูทับเบิกครับ FC ข้ามเขานี้ไปเป็นนครไทยพิษณุโลก อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ถือว่าไม่เสียเที่ยวครับไม่เสียเที่ยว มาช่วงไหนก็ได้นะครับภูทับเบิกหนาวหนาวทุกรอบแต่วันนี้ลืมเสื้อกันหนาวมาไม่ใช่ลืมหรอกครับเรามาจากนครพนมนะครับ คิดว่าจะไม่หนาวซะแล้วที่ไหนได้หนาวเหมือนเดิม นะครับถ้าเป็นหน้าหนาวพวกนี้จะเต็มไปด้วยกะหล่ำปีนะครับจะเต็มไปด้วยกะหล่ำปี นะครับแต่ว่าเผอิญมีนาเมษานี่กำลังเตรียมดินเพื่อที่จะปลูก ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าเป็น เขาเรียกว่ากะหล่ำ นะครับ ทางโน้นเราจะไม่ไปนะครับทางโบสถ์คริสต์ทาง วัดนะครับ เราจะไม่ไปนะครับเรานี่ นะครับ FC ถ้าเรามองขึ้นไปสูงๆตรงโน้นนะครับจะเป็นจุดชมวิว คือเป็นจุดสูงที่สุดของ ภูทับเบิกนะครับ 1,700 นะครับ กว่านะครับสูงจากระดับน้ำทะเล นะครับ ถือว่า คุ้มค่านะครับในการมาพักเที่ยว เช้าๆแบบนี้ ภูวิหมอกก็สวยนะครับสวย ตรงนี้นะครับบ้านพัก ว่างนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยเต็มนะครับ ถือว่าอยู่ในโซน ที่ใช้ได้กันเลยนะครับสำหรับอุณหภูมิ ตอนนี้เวลา 6:10 น.นะครับ ถือว่า โอเคอยู่ นะครับโอเค ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวจะขอแวะ เนินนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเล็กๆนะครับ เป็นเนินน่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์ นะครับ สวยครับ FC บอกได้คำเดียวว่าสวยมาก เรา ลืมใส่เสื้อแขนยาวมา เฮ้ย แจ๋ว แจ๋วครับแจ๋ว ถือว่า หนาว หนาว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  เดินเอาบรรยากาศนะครับซดกาแฟร้อนๆนะครับนี่ครับนักท่องเที่ยว เขาใส่เสื้อแขนยาวอยู่นะครับโอ้เสียงลมเสียงลม ส่วนบ่าวนี้เดี๋ยวโอ้ท้าลมจังเลยนะครับเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น ตรงนี้ก็อยู่จุดตรงกลางๆนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงโล ก็ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินสักเท่าไหร่ นะครับ FC ครับตรงนี้เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ ร้านค้าเป็นกาแฟ นะครับเป็นกาแฟช่วงเช้าๆนะครับที่ตลาดก็มี พวก บัวหิมะนะครับ แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไร ฟักแมวนะครับเป็นสินค้าแล้วก็เป็นพวก บ๊วยต่างๆนะครับ เปิดร้านกันแต่เช้าเลย <coughs> มีขิงด้วยนะครับขิง มันเทศ นะครับ นี่ไร่อรพินนะครับธรรมดาปกติจากข้างบนจะเป็นสตรอเบอรี่ นะ
อะไรดีคะ
<laughs> พอดีไม่ได้พกตังค์มาตรงครับถ้าเป็นหน้าหนาวตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ป่ะครับ
เออใช่ค่ะ
เดินเก็บเองงี้นะ
เดินแกะเองเลยค่ะ
กี่เดือนในสตรอเบอรี่มันถึงจะออก
กี่เดือนเหรอเวลาตั้งแต่ปลูกถึงออดอเหรอ ประมาณ2 เดือนค่ะ
แล้วปลูกตอนนี้อีก2 เดือนเก็บเหรอ
เออหน้านี้ไม่ปลูกแล้วจ้ะ
อ๋อ
หน้านี้เป็นหน้าฝนแล้วปลูกไม่ได้แล้วค่ะต้องปลูก
แล้วเตรียมดินตอนนี้จะปลูกกระหล่ำหรือว่าไง
เออใช่ค่ะ
อ๋อ
ปลูกกันละ
ครับปลูกกระหล่ำก่อนแล้วก็พอใกล้จะหนาวแล้วค่อยลงสตรอเบอรี่
แล้วรอ ใช่ ใกล้หน้าหนาวแล้วเออค่อยปลูกสตรอเบอรี่
สังเกตนะครับแม่ค้าเด็กๆก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่
ใส่เสื้อกันหนาวหนาเลย
ผมลืมเสื้อแขนยาวมาไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ผมคิดว่ามันจะไม่หนาวขนาดนี้
ใช่ มันก็หนาวหนาวเย็นเย็นอยู่
อย่าหนาวเย็นๆนี่นะครับฟักข้าวแล้วเอาลูกไปปลูกได้นะใช่ไหม
แล้วมีกาแฟด้วยนะคะ มีบัวหิมะ มีเมลอน มียอดมะละหวาน ลูกมะละหวาน
มะละหวานเหรอที่ว่าไอ้ฟักแมวนี่เหรอเขาเรียกมะละหวานเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเขาเอานี่ไปปลูกใช่ไหม
ใช่เอาอันนี้ไปปลูก
ดอกไม้ก็สวย
เอาอันสดๆอ่อนนะไปผัดกิน
ผัดกินทำกับข้าว
แล้วขนมก็มีนะคะ ของฝากก็มีใบก็มีค่ะ
มีไวน์ด้วยนะครับ ดอกไม้สวยมาก FC ดู ดอกไม้พี่เขาสวยงาม แจ๋วแจ๋วขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม นะ
เห็นรองเท้าด้วยค่ะหนู
ฟักแมวเนี่ยทางนี้เขาเรียก มะละหวานนะครับมะละหวาน <laughs> เราเรียกกันฟักแมวฟักแมวนะครับ ดูถนน โอเค ครับผม สวนกระหล่ำครับ ปลูกยังไงก็ขึ้นนะครับดู กระหล่ำที่นี่ปลูก ขึ้นทุกต้นนะครับ ดู สวยไหมครับ FC ดอกไม้ก็มีครับ บ้านเราน่าจะเป็นดอกเอ็นอาร์นะครับ แล้วก็มี ต้นท้อด้วย มีลูกท้อด้วย ใช่ไหม นี่ครับบ๊วย ลูกบ๊วยลูกท้อ ทีนี้เราจะพาดูลูกต่ำๆนะครับ ต่ำๆของลูกท้อกัน นะครับ เราจะมาจบคลิปกันที่ ต้นลูกท้อ นะครับก็หนาวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาจบกันที่ลูกท้อนะฮะนี่คือท้อ เห็นไหมเต็มเลยเขาบอกปิดหยิบกินได้ครับกินได้ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปฝาก FC ที่บ้าน สัก2ลูก นะครับโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ขอลูกท้อด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ดี
โอเค